โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิเข้าเมื่อบ้านเนาะ เมื่อสวยงานลุงถำ ร้านไส้เพิ่นเอาเมียเนาะ ไปงานดอง แต่ว่าบ่แม่นมื้อนี้ดอก มื้ออื่นค่ะว่า แต่ว่าเฮาสิเข้าไปซอยเวียกมื้อนี้
ไปซอยซื่อๆพี่น้อง
แม่หลังเฮาก็มาแต่ในเมืองเนาะ เมื่อกับไอ้รอง ไอ้หลังน่ะมื้อแลง
เฮาเรียนภาษาฐานอย่างที่ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
เออพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอด เงื่อนงานเลยเนาะ
เงินงานเงินดอง
งานดอง แต่พันมียังเห็ดดอก พอยังเว้นอยู่ห้องกันหนึ่งเขา บ้านชุกจะขวดบ่นี่ แขกก็คือสิบหลายเนาะ มื้ออื่นพุ่นแหละ เพราะว่าอันนี้มีแต่ญาติพี่น้องเนาะ ตอนแรง มีสิพาไปเบิ่ง เจ้า ตัวเป็ด มาใส่ลุงเคน เลี้ยงงัวบ่ นี่บริเวณ เฮือนลุงถามเนาะหรือว่าเฮือนพ่อใหญ่ล่ำคนบ้านนอก นั่นแหละ เป็นงานร้านทรายเพิ่นเนาะ อันนี้เพิ่นปลูกใหม่
หอยก่อน ลัน
หมอลั่น
ลันผมใหญ่มันนี่ของลัน ลังแห่งไงแน่เนาะบ่เห็นแต่เหิงเลย เป็นบ่าวแล้วเนาะหลัง
หลังแห้งใหญ่แล้ว
เมียหรอกหลัง
สูสีกันนี่แหละ
โอ้
บ่ใหญ่บ่น้อยดอก
สูสีกัน
ห้าจนสิโตสามมัน
สูสี
อืม
ซ้ำ
ไปบ่ สบายดี พี่น้อง
พ่อใหญ่ล่ำเนาะพี่เนาะ
อืม
มาซอยงานเพิ่น
ไปงานกำลังเห็ดกินพี่น้องตอนนี้
โดย
กำลังเห็ดเป็ดพี่น้องเลยเห็ดเป็ด
เม็ดเป็ด
บ่สมโลกคนเป็ด
เรียกพี่น้องมามื้อแรกพี่น้องเลย
เป็ดบ่ทันเห็ด
เป็ดเป็ดบ้านพี่น้อง
<laughs>
กำลังลกคน
โอ้มีแต่เป็ดผูได้นี่เนาะ
คั่วเป็ด นี่เป็ดผู
เฮ็ดกินต้อนรับญาติพี่น้องตอนแรงเนาะ
น้องพี่น้องมื้อแรง
มื้ออื่นเช้าพุ่นแหละ
มื้อเช้ากินขัวง่าพี่น้อง
ว่าง่าบ่
ขัวง่ามื้อเช้า
เมียงเขา
หัวง่าผัดขางูอ่ะ
<laughs>
โอ้
เลย
แล้วบูจักอีบ่เอาละแป๊บบ่ถึก
จักอีกว่า
ไอ้ลั่นเนาะเพิ่นก็มา
เธอสบายดีพี่น้อง
หัวดีขนาด
ไอ้หลังบ้านเขามาเพิ่นว่า
จะมาบ่
สีค่ำๆเพิ่นว่าจักหน่อย
มาเล่นมา
มา
มาเล่นนั้น น้ำไอเหียงละ
<laughs>
มาเล่นน้ำเจ้าบ่าว
มาเรียนน้ำจับบ่าวเพิ่นว่า
อ่าแล้วเรา
เฮ็ดแนวใดเมนูหยังอันนี้
ว่าเสร็จลาบพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไม่สม
เฮ็ดลาบ
ลาบน้ำต้มน้ำพี่น้อง
โอ้ย
ต้มใส่คันส่งสดแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
มันส่งอีก
ใส่คันส่งแล้วเนี่ยมันขาวเนาะ
<laughs> เนี่ยละ
คืออีหยังละเป้ให้ฟัง
คันส่งบ่
กันส่ง
กัญชา
คันซ่า
<laughs> กันส่ง
กันเสื่องแหละเห็นแล้วแล้วก็เสื่อง
เห็นแล้วก็ถิ่มหมูน้ำปลา
อืม
ใส่ตัวหนึ่งเอามาแล้วไปล่างบ่
จักโตสามบ่
เออเขาเจ้าคือลกไว้ใช่ปะ
สามตัวเลย
เขาเจ้าบ่ได้ถอนเถื่อละคนเขาเจ้าลูบลูบเลยได้จอย
ไม่สม ไม่สม
มันลูกง่ายได้มันห่อนเนาะ
เออ
ลูบลูบรวบรวบรวบโลดอย่าสิตี้อันนี้กะ
พวกเขา คือเฮามาลกก่อนเขาเจ้า
อย่าสิด
อย่าซิด
เขาให้รวบอย่างเดียวผู้สิดเห็นยังกันนะ <laughs> พอน้องอ้อยพี่น้องรวบเลย
ฮะ ไม่ได้
เจ้าก็ลกโอ้ยเนี่ยบ่แล้วเลย
ยัง
แล้วแล้ว
ก็เดี๋ยวเจ้าเละ
คือตั้งเปิดคลิปอ่ะ
พี่อาเป็ด
อืม
กำลังลกคนเป็นนะพี่น้อง
สิมาพี่อ่ะว่าพี่น้องเลยมากิน
ว่าสิมาเฟียเป็ดพี่น้องเอ้ยฉัน
มาซีมเด้อ
ฮุกมาใหม่พี่น้อง
มันสิเป็นจังไดมาเพียเป็ด
ไปไปแต่ละงานบ่เคยกินมาพี่อาเป็ดได้มางาน
ติดตาม
มื้อนี้บ่าว
พ่อใหญ่ล่ำนี่
มื้อนี้บ่าวสมมาคนเดียวระวังบ่ได้เมื่อเด้อ
ตามเบิ่ง
หน้า เป็นนัง
เป็นหยัง
เมา
อยากแล
เออ
สบายดีพี่น้อง ยังบอกบ่ได้เนาะ
โอ้ยสองรอบเลย
คุณช่องช่องลุงล่ำหั่นเด้แม่ล่ำหั่นเด้ สบายดีลูก
อ้าว
สบายดีพี่น้อง
โอ้พนักมันนังกินแล้วก็พูดนะ
โดย
แน่เออไปตักกินกัน ไปไป
บ่ทันได้กินมอยลองเออไอ้ลั่นเนาะกินน่ะลืม
ป้าทำกินตักไข่ไปไป
เพิ่นกินมาแล้วแต่เฮือน
ป้าทำตักไข่เด้อ
เพราะว่าอันแม่ไปในเมืองมื้อนี่
อืมในเมือง
ซื้อกระปุ่นมาสองโล
ทางหน้ากำลังเผาเป็ดเนาะพี่เนาะ
มาตัวโชว์เป็ดรู้สึกว่ามันเถอะ โอ้มันมันดีเนาะ
มันๆเลยพี่เนาะ ยังแต่คั่วบ่บัดนี้ นี่เนาะพี่เนาะ
นั่นเลย
กำลังเผาเนาะพี่เนาะ ทางนี้ลกเออลก ทางน่ะเผา
ไปมาลงเจ้าของ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ไอ้ลองแม่นไปนั่งกินข้าวปุ้นอยู่บ่วะ คืออย่างไปเห็นกินข้าวปุ้นทางนั้น กำลังเอามาคั่วนะพี่เนาะ เป็ดสามตัว คั่วแต่แม่บ่าวสม
ตัวแร่บ่
ไอ้ชม เป็ดเจ้า
พอคอมนะทางนะ
ไปเป็นผู้ซอยดอก มาซะมา ว่าจอย
สบายเลยพี่น้องสบายเลยทุกคน เอาปินหน้ามาดูเบาดวงคนนี้
ดวงสวรรค์
กำลังคั่วเนาะพี่น้อง
บ่เก่งคือเขาดอก
บาส้มนี่มาคาได้จังเอาคาขึ้นก่อนนี่
จับ
จุดคอยแล้วนะมันจังถนัด
หนึ่งเอาไว้ ต้มหรือว่าน้ำนะ
ต้นต้นต้นระวังแต่ต้นนะ ระวังแต่ตัวแดงๆเอ้ามองกูถ่ายนะระวังตัวแดง
คือแดงแฮะ
เย็นนิดหนึ่ง
สบายดีพ่อเฒ่าคอม
สบายดีอะไรโอ้ยเขาจะไอ้ลังของเว้นไอ้ลัง
<laughs>
พอเปลี่ยนชื่อช่องอะไร
เลย ไอ้หลังให้อยู่เฮือนเนาะ
ไอ้หลังไอ้หลังไม่ได้ออกคลิปโดนแล้ว
คำจักหน่อยเพิ่นว่า
แล้วแล้วแต่เฮ็ดเฮ็ดอะไรก็แล้วแต่
จังสิเข้ามาเพิ่นว่า
เห็นไหมเนี่ย พี่ก่อนบ่
เฒ่าคอมเพิ่นก็มาเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง
เหตุอะไรลวกบ่ให้อะไร
ซ่าได้ ลวกเอารส ลวกสิผักแล้วก็ไปขัวเอาก็ได้
ลวกกันลวกจังค่อยก็ได้
โง่มาทางพี่เนาะพี่น้อง
ล่างพัก
แม่เจ้าสาวแม่เจ้าบ่าวเนาะ สบายดีแม่เฒ่าคอม
สบายดีพี่น้องเอ้ย
พูดเพิ่นนั่งบ่ได้
ขออนุญาตบาดคำพี่น้องเอ้ยลากพักลากนี่ก็นั่งบ่ได้ ค่ะค่ะน้องบ่ ครับ
เพิ่นเพิ่นอีหยังก็เพิ่นกินหลาย <laughs> กินบ่เบิ่งลูกบ่เบิ่งหลาน <laughs> กินจนท้องงดไง <laughs> ว่าหยอกซื่อๆเด้อแม่เฒ่าคอม
บ่เป็นหยัง เองบ่ โอ้ยงัวก็อยากพ่องัวบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เพิ่น เพิ่นก็มาซอยงานเทิงพ่อเฒ่าคอมแม่เฒ่าคอมเฮือนใกล้กันเนาะเพิ่นก็ คนละภาคหัว ก็พ่อใหญ่ล้ำ
เคียง
นี่แหละพี่น้องบรรยากาศแขกก็บ่ทันได้มาดอกเนาะ เฮ็ดกินบ่ทันแล้ว
ใช่มันถามหัวมาโหลดพี่น้องเลย
<laughs> นี่ก็สวนครัวเพิ่น
คั่วใกล้สิแล้วแล้วเนาะพี่น้องไอ้ลองเอายังมานี่มะขาม
มะขามมาใส่ใส่ต้มเป็ดบ่
ขามใส่ต้มเป็ด
โอ้ยลองก็ได้เวียกเลย
นี่เนาะ
โอ้ยบกเนาะ
พอคั่วเต็มเลยแบบนี้ เฮ็ดหยังอันน่ะบ่สม
มาไปอยู่บ่ มาไป เดียวบ่ มาผู้เดียวบ่
นี่เนาะพี่น้อง
คือหยัง คือมีดมา มาซอยมันมันบนมันติดเจ้า
ทางน่ะเต็มกระซ้ำเลยเนาะ
ครับกัน
ทางนี้แม่เพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้ปาด ปาดเนื้อ
บ่ได้มีนี่มึงบัง
นี่เนาะพี่น้อง
เมนูลักหน้าข้าววันนี้มียังแหน่ในบ่าวดวง
อ่าลาบ ลาบกับอันต้ม สองอย่าง
ตอนนี้กำลังเฮ็ดผ้าขาวเนาะพี่น้อง สิเฮ็ดผ้าขาวไปย่อเนาะ ยังอันนี้ต้มเป็ด
เป็ดลาบเป็ด
ต้มเป็ดลาบเป็ดเนาะพี่น้อง <coughs> หลายคนเนาะพี่น้องแหงคำแหงมา
มาหอด เว้นผู้ไผ่
หอดเดียวนี้จะเห็นเดียวนี้
เอาแบ่งว่าแม่ครัวเนี่ยเด้อแบ่งแม่ครัวเนี่ยเด้อ
ไม่ใส่ หาใส่แก้วก่อน มา
ขอโทษขออภัยที่ไม่ได้
อยากได้มากอกเด้
เนาะพี่น้อง หลายเนาะ กำลังจัดผัก จักว่าเอาน้ำเปล่าใส่บ่จัก
นั่งอยู่นั่งอยู่ไปทางไหนลูก
ไอ้หลังมาแล้วเนาะพี่น้อง ไอ้
จงไว้กินเท่านี้เด้อค่ะหนึ่งเด้อ
โอ้ยกินหมดเลย
ปลาแหล่นี่บ่เห็นหน้าเห็นตามาดนเนาะ
เออเพิ่นมาแต่ บ้านนั่นก็
ไปเสี่ยว
บ้านบ้านโลกเนาะ
โอ้ยเหนื่อยดิ
<laughs> บันโคกละ
ค่ะได้แล้ว
พาทางนอกเนาะพี่น้อง พาผู้สาวเนาะไอ้ดำมาแล้วแม่มาสบายดีก่อน พาทางนอกเนาะพี่น้อง พี่น้องพี่น้องไอ้หลังเพิ่นเอา มันกินมาให้เนาะ พาทางนอก
บอกเขาไว้เด้อแดงเขาไว้เด้อบ่ได้มัน
กำลังย่อผ้าขาวเนาะพี่น้อง เอียงแม่อันนี้พัก
เคนว่านี่เคน
พักเนาะพี่น้อง
ไปมาบ่อยู่ปัน กูกินบ้านนะ เอาตัวนี้ลงบ้าน กินงาน เออ
นี่เนาะสามสามพา สามพาสี่พาเนาะ น้องดำนะพี่น้อง
เอาจานไปลูกนี่มากินน้ำกันนี่
นี่เนาะพี่น้อง เนาะพี่น้อง โดยที่มามาวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอ้ายลั่งคนอินดี้ในเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี